วันนี้นะคะ ครัวริมน้ำนะคะ มีเมนูเด็ดมาเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้เต้จะทำเป็นน้ำยาขนมจีน น้ำยาปลาทูใช่ไหมคะ
น้ำยาปลาทู
อ๋อ น้ำยาปลาทู
น้ำยากะทิ
โอ้โฮ <chuckles> ที่บ้านเต้เขาใส่ถุงมือด้วย <chuckles> เอาสุดยอดเลยค่ะ
มันล้างไม่ค่อยออกเหม็น
แต่ว่าที่บ้านแบบไม่ได้ใส่เลย อันนี้แบบเต้แบบอนามัยมาก แล้วก็คือความสะอาดนี่มาที่หนึ่งนะคะ <chuckles> อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ
แกะปลาทู
แกะปลาทูนะคะ เป็นขั้นตอนของการแกะปลาทู
แล้วได้ไปโขลกอีก
ค่ะ
ขั้นตอนเยอะ
ขั้นตอนเยอะกว่าจะได้กิน <chuckles> อันนี้จะเป็นขั้นตอนแกะปลาทูก่อนนะคะ เต้เต้ได้ต้มไหมคะ หรือไม่ต้องต้มเลย
ปลาทูนึ่ง
นึ่งอยู่แล้ว นึ่งมาแล้วก็คือเอามาแกะเลย
อืม อ่า
อ๋อ ที่บ้านแบบเหมือนลวกอีกรอบนึงแล้วก็ต้ม แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวก็ใส่หม้ออยู่ดี
อ่า
จริงๆเดี๋ยวก็ต้องใส่หม้ออยู่แล้ว
นี่ปลาทูนึ่งไม่ใช่ปลาทูสด ถ้าปลาทูสดก็ต้ม
อ๋อ ปลาทูนึ่งเขานึ่งมาแล้ว ค่ะ ให้เรา
สะดวก ปลาทูนึ่งสะดวกกว่า
ค่ะ อืม โอ้ มีไข่ด้วย
อืมไข่
อันนี้เต้ซื้อมากี่เข่งคะ
หกเข่ง
โอ้ หกเข่งเข่งเท่าไหร่คะเนี่ย
เข่งละยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท ได้กี่ตัวคะ สองตัวเข่งหนึ่งเหรอคะ
อ่าสองตัวเข่ง
สองตัวเข่งหนึ่ง อันนี้จะมีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็ขนมจีนได้ซื้อมากี่โลเหรอคะ
ขนมจีนสองโล
สองกิโล โลละยี่สิบบาท จากโรงงานเลยใช่ไหมคะ
อ่า จากโรงงานเขาขายราคาเดียวตลาด
โอ้โห เขาขายราคาเดียว
เออตลาดก็ยี่สิบเหมือนกัน
อ๋อ แต่ยี่สิบของตลาดไม่เหมือนจะไม่ถึงโล
อืม
เพราะเหมือนเขาก็ต้องบวกกำไรไปเนาะ
แต่ว่า ที่ที่โรงงานมันจะสดกว่า
ค่ะ ก็จะสดสดจาก
ไม่ค้าง
ไม่ค้างเนาะ อืม อันนี้ก็คือจะเป็นปลาทู เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปได้อีกเลยนะคะ
มีชิ้นหนึ่งทอด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
โอ้โฮ
มามาตักโขลกให้แหลก แล้วก็ปลาทูก็โขลกให้แหลกมีกระชายโขลกให้แหลก
ค่ะ อะฮะโอ้โฮ โขลกเองเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าเนี่ย
โอ้ อันนี้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กระชาย อ่า และมีน้ำพริก
ค่ะ มีน้ำพริก
อ่า
อันนี้เป็นพริกแกงใช่ไหมคะพริกแกง
พริกแกงเผ็ด
อันนี้คือต้องใส่ปลาอินทรีผสมกับปลาทูด้วยเหรอคะอืม
อ่า ปลาอินทรีกับปลาทู
ค่ะ เดี๋ยวก้างออกก่อน
ทิ้ง
มีก้าง
เนี่ย ตาไม่ค่อยดี
ค่ะ มันเล็กด้วยเนี่ย
<laughs>
มันมันชิ้นเล็ก
เออ เออเมื่อกี้มองหาแหม่มเลยจะให้ดูเนี่ยส่วนผสม
อ๋อ เมื่อกี้มันติดลูกค้าอยู่ อ่า โอ้โฮ หอมมากเลย หอมกระชาย เจ๊ได้ใส่กระชายไหมน่ะ หรือว่าขิงหรืออะไรอ๋อกระชาย
เนี่ย เนี่ยกระชาย กระชายก็โขลกละเอียด
ค่ะ กระชายโขลกละเอียด โอ้แบบนี้เลย
เออ
อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่มีกระชายอย่างเดียว
กระชายอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ปลาทูผสมกับปลาอินทรีนะคะ แล้วก็นี่พริกแกง อ่ะเราโขลกให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว
พริกแกง
อ่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของน้ำกะทิ
น้ำกะทิเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไอ้นี่ออกก่อน ไอ้ก้างมันก้าง
อืมเยอะเหลือเกิน
อ่า <laughs>
<laughs> ตาไม่ดี
ก้างเล็ก นี่นี่นี่ตรงนี้อีกอันนึงนะเจ๊ นี่ อ่า โอเค ก้างเยอะ
แล้วก็
เอาน้ำกะทิใส่
แล้วก็เดี๋ยวก็ผัดผัดพริก
ค่ะ ค่ะ ผัดพริก
นะให้
ผัดพริก
ผัดให้หอมแล้วก็
ค่ะ
ให้ละลายใส่
อืม อันนี้ก็คือใช้น้ำกะทิล้างครกนั่นเองนะคะ
อืมหาง
แล้วก็เอาใส่ อันนี้เป็นหัวหรือเป็นหางกะทิคะ
หาง หัวใส่ทีหลัง
หาง เอาหัวใส่ทีหลัง อันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ
อ่า
แต่ว่าหางเนี่ยเราใช้ปริมาณที่เยอะหน่อย
แล้วก็ อันนี้ก็ละลายลงไป
เราได้ผสมไปเลยละลายไปเลยเหรอ อืม อันนี้คือเนื้อปลาทูนะคะ
เนื้อปลาทูที่แกะ
ที่แกะแล้ว แล้วก็ใส่กับ ได้ค่ะแป๊บหนึ่ง อ่า ที่ใส่กับ เอ่อ ปลาอินทรีไปอีกเมื่อกี้หนึ่ง
ปลาอินทรีทอด
อ๋อ ต้องทอดด้วยเหรอเนี่ย
ทอด ไม่งั้นขาว
อืม อ๋อ ต้องทอดด้วย ได้อีกนิดนึงตรงนี้ ที่ตักให้มันหน่อยตรงนี้
ดูสิเยอะ
อ่า ตรง ตรงเนี้ย
นี่ก็อัน
อ่า ใช่ มันจะออกมาแบบนี้ หลังจากที่เราโขลกแล้วเรียบร้อย อันนี้คือโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ
โขลกละเอียดแล้ว
แกะเสร็จแล้วก็ต้องโขลกให้ละเอียด แล้วก็ใส่ปลาอินทรีทอด โขลกไปเพื่ออะไรคะเต้ หมายถึงว่าให้มัน
แทนแทนปลาร้า
แทนปลาร้า อ๋อ แทนปลาร้า
ปลาอินทรีแทนปลาร้า
ค่ะ
คนไม่กินปลาร้าก็กินได้
ค่ะ อืม มีอีกอันหนึ่งตรงนี้ โอเค โห เนื้อละเอียดมาก
ละเอียด
เนื้อปลาทูละเอียดมาก
แต่ถ้ามีเครื่องปั่นเนี่ยดี
ค่ะ
ที่นี่เรา
อันนี้ก็โขลกเอาโอเคอยู่อืม
นี่ใช้โขลก
เขาละเอียดมากๆเลย เนื้อปลา
อืม
ก็กับก้าง <laughs> ก้างกับเนื้อปลาผสมกัน <laughs> ก็คือจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ที่บ้านแบบก็อย่างนี้แหละ ทำไปหาไป
เออ
หาก้างปลาไป เพราะว่าก้างเยอะ
ก้างเยอะอันนี้ปลาทูยังก้างน้อยนะ
ค่ะ ใช่ ปลาทูก้างน้อย นี่นะคะ ก็คือใช้กะทิผสมกับ
หางกะทิผสมกับปลา
ค่ะเอ่อใช้หางกับ ใช้หางกะทิผสมกับ เอ่อ ผสมกับเนื้อปลาทูและปลาอินทรีทอดที่โขลกเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผสมกัน
เต็มต้ม
วันนี้เราจะภูมิใจนำเสนอเมนูน้ำยากะทิปลาทูนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิปลาทูค่ะ นี่อ่ะโขลกผสมกันไปเลยนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ใส่ ใส่หางกะทิเข้าไป โอ้ อันนี้กระชายอย่างเดียวเลย โอ
กระชาย
้
ใส่กระชายเยอะมันหอม
ค่ะ หอมเลย โอ้โฮ เยอะมาก ไม่อั้นเลยนะคะเนี่ย ใส่กระชายไม่อั้นเลย อันนี้คือขนมจีนที่ได้ซื้อมา สองโล
ขนมจีน
ในสองโล โลละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มีผักด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพริกแกง นี่ใส่เนื้อปลาทูกับ เอ่อ
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีแล้วก็กะทิผสมเข้าด้วยกันละ นี่ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอากระชายนะคะ
กระชายใส่ลงไป
ค่ะ อืม กระชายเยอะมากๆเลย หอมกระชายอะ หอมเลยอะ แค่นี้ก็หอมแล้ว ยังไม่ได้ตั้งเตาไฟก็หอมแล้ว นี่ก็คือคนให้เข้ากันนะคะ
คนให้ปลาละลาย
อืม ให้ปลาละลายก่อน
แล้วก็จะผัด
อืม ค่ะ จะผัด
ผัดพริก
อ๋อ ผัดพริกแกงอันนี้เหรอคะ
ผัดพริกแกง
อ๋อผัดพริกแกง
พริกแกงผัดกับหัวกะทิ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นพริกแกงกับหัวกะทินะคะ ผัดเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครัวริมน้ำนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะ คือที่มาของครัวริมน้ำนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ คือทำครัวไปก็แบบเปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็รับลมเย็นๆนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนของการผัดพริกกันนะคะ ผัดพริกแกงเข้ากับ อ่า น้ำกะทิที่เป็นกะทิหัว หัวกะทินะคะ
หัวกะทิมาผัด
อ่านี่ผัดเลยแบบนี้นะคะ โอ้ อ๋อ เทใส่ไปเลยนะคะ ตั้งไฟเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็คนพริกแกงให้เข้ากับหัวกะทิค่ะ
ต้องผัดให้หอม
อืม ต้องผัดให้หอมก่อนใช่ไหมคะ ได้ไปเปิดไฟก่อน อืม เติมหางไปอีกนิดหนึ่งนะคะ เติมหางกะทิเข้าไปหน่อย หอมจังเลย แกงผักบุ้ง อื้อฮือ หอมพริกแกงนะคะ เติมหัวกะทิเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้ทอดปลาอินทรีย์จะให้มันถ่าย
อ๋อ
ส่วนประกอบ เลยไม่ได้
<laughs> เลยไม่ได้ถ่ายไม่ทัน
เลยไม่ได้
ข้ามขั้นตอนมานิดหนึ่งนะคะ อันนี้เต้ก็จะเอาหางกะทิที่เราผสมกับเนื้อปลาทู เนื้อปลาอินทรีทอดนะคะ ที่โขลกเข้าด้วยกันแล้ว แล้วก็เป็นกระชายที่โขลกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะคะ อืม อ่ะ เบาไฟนิดนึงนะคะตอนนี้
ไฟนิด มันไหม้
ค่ะ อ๋อ ส่วนผสมของการผัดพริกแกงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีพริกแกงแล้วก็ผสมกับหัวกะทินะคะ
กะทิ หัวกะทิผัดให้หอม
อ่าแล้วก็ ค่ะผัดให้หอม แล้วก็
แล้วค่อยๆเติม
ค่อยๆเติมกะทิเข้าไปนะคะ อ่า เติมแบบเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หอม อืม โอ้ยหอมละ
ต้องให้ขึ้นขึ้นมันหน่อย
เหรอคะอ๋อต้องขึ้นมาเติมหางกะทิเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ
ๆอุ้ย นี่ไหม้
เหมือนเนื้อปลาเลยนะเต้เนาะแต่ไม่ใช่เนื้อปลา
ระวังกระเด็น ระวังกระเด็น
ค่ะเติมเติมหัวกะทิเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ
แล้วก็เก็บไว้ใส่ทีหลัง
อ๋อเก็บไว้ใส่ตอนขั้นตอนสุดท้ายอีกแล้วคะอ๋อค่ะ
อ่าสุดท้ายอีกที
นี่เป็นครัวริมน้ำนะคะวันนี้ช่อง Wiphavan Mam นะคะนำเสนอเมนูน้ำยา ปลาทูนะคะเป็นแบบกะทินะคะกับขนมจีนค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะคะเราพามาชมครัวริมน้ำนะคะนี่เป็นบรรยากาศริมน้ำและเราก็ทำครัวอยู่ตรงนี้เลยนะคะตอนนี้ก็ยังจะเป็นขั้นตอนของการผัดพริกนะคะเอ่อเพื่อที่จะใส่กับกะทิแล้วก็เป็นส่วนผสมหนึ่งของน้ำยาวันนี้เลย นี่ต้องผัดให้ขึ้นมันก่อนใช่ไหมคะ
อ่ะ
โอ้ ใส่กะทิเข้าไปอีกค่ะ เสร็จแล้วก็เบาไฟเหรอคะเบาไฟ
เราไฟ ก็มาใส่ในกะทินี่
อ๋อ มาใส่ในกะทิที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ
เนี่ย
โอ้ โอ้โฮ สีแบบเข้มข้นมากๆเลย มีพริกแกงผัดใส่กับกะทิ หัวกะทิ แล้วก็ให้แตกมันก่อน แล้วก็เอามาผสมกับตรงนี้นะคะ
อืม
เอาน้ำแช่ก่อน
นี่
โอ้ ตั้งหม้อเลย ตอนนี้
ใช่ไหมพอผัดแล้วมันก็มันขึ้นมัน
โอ้ใช่ค่ะ มันแบบนี้เลย อ่า อืม มีเติมน้ำที่เหลือใช่ไหมคะหางกะทิที่เหลือ
หางกะทิ อืมอ่า แล้วหัวเดี๋ยวใส่ทีหลังให้มันเดือด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ หัวเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ รอให้เดือดก่อนใช่ไหมคะ
รอให้เดือด
อ๋อ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอไฟก่อนนะคะ ของน้ำยาเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะ โอ้ยหอมมาก
อ่ะ
โอ้โห
ชิมชิมดิ
ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะเตะ เดี๋ยวรอ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติก่อนนะคะทุกคน
พอได้หรือยัง
อันนี้เต้ใส่อะไรไปแล้วบ้างคะเนี่ย
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาไปนะคะ โอเคอ่ะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป่าก่อน แต่ที่แน่ๆเลยคือได้กลิ่นของกระชายมากๆนะคะ กลิ่นแบบถึงกระชายเลย เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ
ต้องให้เดือดพล่าน
โอ้ ต้องให้เดือดพล่านเลยใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ นี่นะคะ เดือดแบบนี้เลย อันนี้ก็คือตั้งแต่ที่เต้ตั้ง ตั้งกระทะ เอ้ย ตั้งหม้อไปก็คือใส่น้ำปลาเพิ่มหนึ่งอย่าง
น้ำปลา เอ่อน้ำปลา
โอเค
ชูรสนิดนึง
ชูรสนิดนึงนะคะ
ได้หรือยัง รสชาติ เติมเติมอีกนิด
อืม อร่อยเลยค่ะ อร่อยมากเลย เข้มข้น
จืดไหม
อืม แบบว่าแบบนี้โอเคเต้หมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะเอาเค็มก็แล้วแต่เพิ่มไปเนาะ
เหยาะเหยาะน้ำปลาทีหลังนะ
ใช่ใช่ อืมอันนี้อร่อยแล้วค่ะ
อ่ะเติมกะทิ
โอ้รสชาติพอดีเลย อันนี้เติมกะทิเข้าไปอีก โอ้ กลายเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือแค่ใส่น้ำปลาเพิ่มนิดนึงกับผงชูรสแค่นั้น
น้ำปลา อ่า
โอ้ รสชาติ perfect มากๆเลยนะคะเนี่ย หอมอร่อย พอดี เป๊ะ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดมากไป ใช่ค่ะ
เออไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากไป ก็คือกำลังดีเลยค่ะ อ่ะ อันนี้เราใส่กะทิเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะ พอดีเลย เป๊ะเลยค่ะ
แล้วก็ให้เดือดแล้วก็ใส่
หอมมากค่ะ อันนี้เราต้องมีใส่ใส่อะไรเพิ่มอีกไหมคะจบขั้นตอนแล้วเนาะโอ้
ต้องคน ไม่ต้องละ อ่า
ต้องคน ก็คือ
ไม่งั้นมันติดติดก้นไง
ค่ะ
ปลามันจะนอนก้นมันจะไหม้
ค่ะ อ๋อ ปลาจะนอนก้น อ่ะ เดี๋ยวจะชิมอีกรอบนึงนะคะ พอดีแล้วเนาะ อร่อย รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าเมนูน้ำยากะทิปลาทูใส่ปลาอินทรีด้วย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แบบเพิ่งเคยชิมแบบว่าใส่ปลาอินทรีใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะแถวบ้านแบบจะ
ใส่ปลาร้า
ใส่เอ่อถ้าถ้าเป็นไอแบบเป็นแกงไออะไรนะน้ำยาป่าก็ใส่ปลาร้าแต่ว่าถ้ากะทิก็จะไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่ว่าเขาจะ
อืม เหรอ
เขาก็จะใส่อะไรอ่ะเขาก็ตำเครื่องแบบนี้แหละเต้แต่ว่าจะจะเป็นในทางอีสานหน่อย
ใส่อะไร
<laughs> ของเต้จะเป็นแบบในเมืองอืม
อันนี้ อันนี้ถ้าคนไม่กินปลาร้าก็ใส่ปลาอินทรีแทน
ใช่โอ้ อันนี้ก็ได้เลยเนาะ เต้เนาะ อร่อยแล้วก็หอม หอมกระชาย แต่ที่แตกต่างคือ โอ้โฮ ที่นี่กระชายไม่อั้นเลย แบบเป็นถ้วย
อืม
ๆ ใหญ่ ๆ เลยหอมมากนะคะ อืม นี่นะคะ เดือดขนาดนี้เลยนะคะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเตรียม
ไปทำกินได้เลย
ค่ะ เต้ทำดูเหมือนง่าย ๆ แต่ว่าอร่อย คือเหมือนแบบ
มันหลายขั้นตอน
ใช่ ๆ ดูเหมือนแบบ อะไรอะ ดูเหมือนแบบว่า อะไรอะ คือ
มันก็สะดวกเพราะน้ำ
ดูเหมือนไม่ค่อยยากอะ
น้ำพริกเราก็ซื้อมาไม่ต้องปรุงเอง
ใช่ๆ อันนู้นนะเต้ที่บ้านยายจะ
ปรุงเองเออ
ตำพริกตั้งแต่แรกเลยโอ้โฮ กว่าจะได้กินรอไปครึ่งวันเลยยังไม่ได้กินเลย
ใช่
ใช่ คือเขาจะตำพริกแกงเอง
ที่นี่สะดวก
แต่ว่าพริกแกงเขาก็อร่อยด้วยนะคะ พริกแกงเขาอร่อยด้วย ของที่บ้านจะต้องตำตั้งแต่นู่นเลย ขั้นตอนตำพริกแกงเลยใช่ค่ะ
หอม หอมนะตำเอง
ก็จะนาน อืม แต่อันนี้คือจบขั้นตอนแล้วก็อร่อยด้วย
จบเรียบร้อย
ใช่ เป็นพริกแกงที่อร่อยแบบหมายถึงว่าซื้อสำเร็จมาแล้วก็เอามาปรุงนะคะ คืออร่อยเลย อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา จบขั้นตอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ นี่ก็โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญนะคะ <laughs> เชฟผู้เชี่ยวชาญนะคะ จริงๆแล้ววันนั้นได้ทำมะตาดเนาะ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
อ่า
คือมะตาดนี่เป็นอะไรที่คนไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่
ละ อืม
อย่างแบบนี้ก็ไม่รู้จักเลย ก็เพิ่งมารู้จักตอนที่พี่นัทบอกว่าพี่นัทกินแกงมะตาด
แล้วท่อนท่อนมันรู้
ไม่รู้เลยจ้ะ ไม่เคยเห็น
ไม่ทาน
ไม่เคยเห็น
เออทีหลัง
เกิดมาไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าแถว แถวบ้านมีแต่ขี้เหล็ก แกงบอนแค่นั้น ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือที่นี่เขาจะทานเป็นแกงมะตาดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวมันจะถ่ายคลิปให้รับชมกัน
เดี๋ยวมันอาจออกแล้วเต้
ใช่ แล้วก็ทึ่งมากๆเลยที่ได้บอกว่าเก็บไว้ตั้งแต่พฤษภา แล้วมันก็ยังรสชาติอร่อย ก็คือเต้แกงไว้อร่อยเลย
มาชนพฤษภาเนี่ย
โอ้ สุดยอดเลยนะคะ
ได้ แต่มันไม่ชนนะเพราะเรากิน
กินก่อน <laughs> ใช่
กินก่อน
อ่า ทุกคนคะ วันนี้นะคะ เมนูเด็ดของเราที่นำเสนอไปแล้วก็คือน้ำยากะทิปลาทูนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีข้อแตกต่างจากที่บ้านของแหม่มนะ ก็คือถ้าน้ำยาปลาก็น้ำยาปลาไปเลย แต่ว่าเนี้ย เขาจะใส่เป็น
เก็บแล้ว
ปลาอินทรีทอด
แช่ฟิต
มาโขลกรวมกับปลาทูด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปกับกระชาย แล้วก็พริกแกงเนี่ยจะเป็นแบบสำเร็จนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องนิดหน่อยก็คือจะใส่เป็นน้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนะคะ ก็คือรสชาติออกมาแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้หม่ำรอให้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวหม่ำก็จะมาชิมแล้วนะคะ
ชิมได้เลย
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้มีผักด้วย นี่ผักเด็กก็จะล้างผัก แล้วก็ขนมจีนนะคะ ได้ไปซื้อจากโรงงานเลยนะคะ แบบสดๆอ่า
สดๆเลย
กิโลละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แถวบ้านแหม่มขายกิโลละ ยี่สิบ ห้า
อ๋อ
ใช
เขาก็เอาโรงงานนี้สิ
่กิโลยี่สิบห้า ใช่ค่ะ เป็นโรงงานคนละท้องที่กัน แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวต้องรีบชิมก่อนนะคะ
กินก่อนเลย
ใช่ นี่เต้หั่นผัก อ่ะ เดี๋ยวแถมนิดนึงนะคะ หั่นผัก อันนี้เป็นผักกะหล่ำ
ผักสดๆได้ทั้งนั้น
อ๋อ ผักสดๆได้ทั้งนั้น ที่นี่เอ่อทานเป็นกะหล่ำนะคะ แถวบ้านแบบก็จะทานเป็นแบบว่า อันนี้เขาไม่ค่อยได้ได้ซื้อก็คือเหมือนแบบถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยได้แบบกินกับส้มตำแล้วก็ผักบุ้งแบบไปเก็บที่ที่ริมคลอง
อ่านี่
ใช่ อันนี้ก็คือผักกะหล่ำเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ